เชิญเลยค่ะพี่ก๊อฟบรรยากาศในช่วงเขาบอกว่า แถลงนโยบายเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญค่ะ
ก็ ตัวของตลาดเราคาดหวังว่านะคะจะเป็นลักษณะของการพักตัวปรับฐาน แต่ว่าการปรับฐานเนี่ยเรามองว่าจากการที่ SET Index เองเนี่ยปรับตัวขึ้นมา ตั้งแต่มีครม.ชุดใหม่มีความชัดเจนนะคะแล้วก็เรื่องของประเด็นวายุภักษ์เนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ SET Index ปรับตัวขึ้นมาในรอบสักประมาณเกือบๆ1เดือนเนี่ยขึ้นมา150จุดถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบๆ 11% นะคะดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดเองเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในกรอบของการพักฐานอยู่แต่เพียงแต่ว่าการพักฐานเราเนี่ยก็ถ้าเป็นพักฐานในกรอบที่น่าจะมีความคาดหวังเชิงบวกแล้วก็การพักนี่ไม่ลึกเกินไป เราก็มองไว้อยู่ที่ระดับไม่ต่ำกว่า 1,400 จุดนะคะดังนั้นโดยกรอบของวันนี้เราก็เลยประเมินว่าตลาดจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวโดยภายใต้กรอบก็คือว่าพักตัวก็ไม่ต่ำกว่า 1,400 แล้วก็ถ้ามี rebound เล็กๆตามตลาดภูมิภาคเนี่ยเราก็จะยังคงติดกรอบแนวต้านประมาณ 1,430 จุดอยู่ค่ะดังนั้นกรอบแกว่งวันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทีนี้ประเด็นของตลาดที่ถูกคาดหวังว่าจะทำให้เกิดการเก็งกำไรในระยะต่อจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะมาโฟกัสทั้งเรื่องตลาดภูมิภาคแล้วก็ตลาดบ้านเราด้วยโดยตลาดภูมิภาคเมื่อคืนนี้มันมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของทางด้านสหรัฐอเมริกาประจำเดือนสิงหาค่ะทีนี้ในเงินเฟ้อตัวนี้ ที่ประกาศเนี่ยที่เป็นเงินเฟ้อทั่วไปอ่ะก็คือขึ้นมาอยู่ประมาณ 2.5% ตลาดคาดไว้อยู่ประมาณ 2.6 แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยขึ้นมา 3.2 อันนี้เท่ากับตลาดคาดนะคะดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยตลาดก็เลยให้น้ำหนักว่าโอกาสต่อการที่เฟดจะปรับขึ้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยในกรอบสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็เลยอยู่ที่น้ำหนักประมาณสัก 0.25% ด้วยเหตุผลเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวของค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ตัวของ bond yield ที่มีลักษณะของการปรับตัวลดลงก่อนหน้าเนี่ยเริ่มชะลอการลงแล้วก็เริ่มเห็นการ ที่จะมีโอกาสต่อการ rebound เล็กๆในโอกาสต่อไปค่ะดังนั้นโดยภาพรวมก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเงิน US ดอลลาร์ รวมถึงค่าเงินภูมิภาคอื่นที่เปรียบเทียบ US ดอลลาร์เนี่ยเริ่มกลับมาลักษณะที่อาจจะเกิดการแข็งค่ากลับนะคะในระยะถัดไปด้วยภาพเหล่านี้มันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเกิดการเขาเรียกว่าหมุนหุ้นต่อการ rebound นะคะดังนั้นธีมที่เราเลือกต่อการเก็งกำไรวันนี้ก็จะมาจากธีมที่1คือโทนดอกเบี้ยที่มีน้ำหนักต่อการปรับตัวลดลงวันนี้ ECB จะมีการประชุมคาดว่าจะลดดอกเบี้ย 0.25% ก่อนเฟดแล้วก็สัปดาห์หน้าจะเป็นเฟดนะคะที่จะลดดอกเบี้ยประมาณ 0.25% แล้วก็ธีมที่2นะคะก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องของ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงธีมที่2เนี่ยก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องของทางด้าน bond yield กับทางด้านของ dollar index ที่มีลักษณะของการที่จะมีแนวโน้ม rebound กลับความหมายก็คือบาทก็จะมีโอกาสการที่เรียกว่า อ่อนค่าลงมานิดหน่อยนะคะซึ่งก็จะทำให้ตัวของหุ้นที่มีการได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าเนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวกลับอย่างเช่นพวกกลุ่มของพวกส่งออกอะค่ะอย่างเช่นพวกส่งออกอาหารหรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะและที่3ก็คือธีมเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น tech ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มีการ rebound กลับขึ้นมา กลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเราก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ตัวที่4ก็คือว่านโยบายของทางด้านครม.ชุดใหม่ที่มีการแถลงนะคะซึ่งในนโยบายของครม.ชุดใหม่ที่เขามีการเอาเป็นนโยบายเร่งด่วน10นโยบายเนี่ย10หัวข้อจริงๆมีการเกี่ยวข้องกับทางด้านของตลาดหุ้นไทยประมาณสัก4หัวข้อนะคะใน4หัวข้อก็ประกอบด้วยที่1คือการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบอันนี้ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของพวกเช่าซื้อกลุ่ม Finance ก็จะได้ประโยชน์ไปอันที่2ก็คือว่าเรื่องของการลดราคาพลังงานแล้วก็สาธารณูปโภคอะค่ะอันนี้กลุ่มที่จะได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวกกลุ่มของทางด้าน ค้าปลีกกลุ่มของทางด้านเกษตรกลุ่มของอาหารแล้วก็มีกลุ่มของทางด้าน Finance ด้วยแล้วก็ที่3คือเรื่องของ Digital Wallet ซึ่งอันนี้คงต้องติดตามว่าการแจกเงินสดสำหรับกลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่มแรกเนี่ยอาจจะมีโอกาสต่อการแบ่งครึ่งอะค่ะก็คือไม่ได้แจกทีเดียวอาจจะเป็น 5,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวกค้าปลีกพวกเช่าซื้อแล้วก็พวกกลุ่มอาหารแล้วก็สุดท้ายคือส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านไอ้ตัวของEntertainment Complex อะ อันนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มของท่องเที่ยวขนส่งแล้วก็ Finance ท้ายที่สุด4มาตรการเนี้ยมันก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่กลุ่มของ Finance ค้าปลีกท่องเที่ยวเกษตรแล้วก็กลุ่มของอาหารนะคะดังนั้นไอ้ธีมพวกนี้ก็จะเป็นธีมที่เราเลือกต่อการลงทุนแล้วก็วันนี้หุ้นที่เราเลือกต่อการลงทุนก็จะประกอบด้วย4ตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นเรื่องของ Home Pro ตัวของ Home Pro เนี่ยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเลือกตัวของ Home Pro เข้ามาด้วยนะคะเมื่อวานนี้ในลักษณะของตลาดที่ปรับตัวพักฐานไปประมาณสัก10กว่าจุดเนี่ยตัวของ Home Pro ก็มีลักษณะของการไต่ระดับไปทางด้านบวกนะคะแต่เพียงแต่ว่าในลักษณะสั้นๆเนี่ยพี่ก๊อฟยังมีมุมมองว่าตัวของ Home Pro เองเนี่ยมันติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ 11.20 บาท ถ้ายังไม่ผ่านจุดนี้นะคะยังไม่ผ่าน 11.2 เนี่ยเขาก็จะเป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบประมาณสัก 10.5 ถึงประมาณ 11.2 ขอโทษที แต่ว่าถ้าผ่านได้นะคะก็จะมีแนวโน้ม rebound กลับต่อแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันยังอยู่ในโซนของการฟื้นตัวกลับอะค่ะของ Home Pro ก็เลยมองว่าโอกาสต่อการเบรกกรอบ 11.2 น่าจะพอมีในโอกาสต่อไปนะคะดังนั้นกรอบแกว่งของเขาก็จะอยู่ประมาณสัก 10.5 ไปถึงประมาณ 11.5 เป็นกรอบของการเก็งกำไรตัวที่1นะคะส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวของทางด้าน คาราบาวนะคะตัวของคาราบาวเนี่ยเมื่อตอนต้นสัปดาห์เราก็แนะนำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าในการแนะนำเนี่ยก็มีการไต่ระดับเป็นทางด้านบวกระยะสั้นๆตัวของคาราบาวอาจจะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้75บาทนะคะแต่ว่ากรอบแกว่งเขาจะอยู่ประมาณสัก 72.5 ถึงประมาณ75บาทแต่ว่าโดยโซนแล้วเนี่ยมันเป็นหุ้นในกลุ่มของ Food and Beverage เครื่องดื่มน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ Digital Wallet แล้วก็ น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของอันนี้ด้วยเรื่องของ การส่งออกของทางด้าน เขาเรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวของคาราบาวมันลงมาเยอะโอกาสต่อการที่จะฟื้นตัวกลับมันมีประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายเบียร์ค่ะ หมายความว่าเป็นคนจัดจำหน่ายนะไม่ได้เป็นคนผลิตนะดังนั้นในลักษณะของตัวคาราบาวเนี่ย นักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเขาให้มุมมองว่าการจัดจำหน่ายเบียร์ที่จะเข้าสู่ 7-Eleven เนี่ยมันก็มีแนวโน้มไปทางด้านบวกนะคะดังนั้นก็เลยมองว่าตัวของคาราบาวก็อาจจะ มีโอกาสต่อการ rebound กลับเพียงแต่ว่าระยะสั้นจะติดกรอบใกล้ๆ75ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าผ่านกรอบนี้ได้ก็จะมีการไต่ระดับทีละบาทเนี่ยเข้าไปหาที่76เอาเป็นเบื้องต้นก่อนแล้วกันก็อยู่กรอบประมาณนี้ 72.5 ถึง 75 ถ้าผ่าน 75 ก็มี 76 บาทนะคะส่วนตัวที่3นะคะก็จะเป็นตัวของทางด้านดิโตอันนี้ก็แนะนำมาหลายครั้งมากในช่วงที่ผ่านมา มันก็ปรับตัวค่อนข้าง เป็นไปตามกรอบที่คาดหมายนะคะทีนี้ตัวของดิโตเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเริ่มพักตัวลงมาแล้วก็เริ่มมีการยืนกลับเข้ามายืนเหนือกรอบ 19 บาทเมื่อวานนี้ก็เลยมองว่าเขาน่าจะมีโอกาสของการขยับเข้าไปหากรอบด้านบนในเชิงของการ rebound อะค่ะภายใต้กรอบประมาณ 19.3 19.6 แล้วก็ 20 บาทนะคะเพียงแต่ว่าแนวต้านใหญ่ก็จะอยู่ประมาณใกล้ 20.5 กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก 18.8 ถึงประมาณ20 บาทนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็มาที่ตัวของซิงเกอร์นะคะเราไม่ได้แนะนำซิงเกอร์มานานละแต่ว่าเคยแนะนำมา2ครั้งครั้งแรกก็คือช่วงที่มีการ rebound กลับจากฐานประมาณสักใกล้ๆ8บาท90เนี่ยตอนนั้นก็แนะนำมารอบหนึ่งตอนนี้จากการยืนฐานเหนือ10 บาทอีกครั้งหนึ่งก็แนะนำมาที่ตัวซิงเกอร์ซิงเกอร์เนี่ยประเด็นก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบนะคะดังนั้นตัวของซิงเกอร์เนี่ย เมื่อวานนี้ปิดตลาดที่10บาท80เช้านี้ขึ้นไป high 11.2 นะคะเป็นแนวต้านพอดีเหมือนกันเนาะดังนั้นตัวของซิงเกอร์เนี่ยติดกรอบก็อาจจะเป็นกรอบการแกว่งอยู่ประมาณสัก 10.3 ถึงระดับประมาณ 11.6 นะคะแต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า 10 บาทก็ stop เก็งกำไรไปดังนั้นหุ้นวันนี้ที่เลือกก็จะเป็น Home Pro คาราบาวดิโตแล้วก็ตัวของซิงเกอร์นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ที่เราเลือกเอาไว้อะแต่ไม่ได้ออกในรายการนี้นะก็จะมีหนึ่งในนั้นก็เป็นเดลต้านะคะอันนี้ถือว่า rebound กลับขึ้นมาแล้วก็มองกรอบข้างบนก็จะอยู่ประมาณสัก106ถึงประมาณ107โดยประมาณก็ถ้าใครพอใจกำไรก็อาจจะมองเล่นรอบได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะฮะสำหรับบรรยากาศตลาดเนาะค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็ ขึ้นมา150จุดก็ประมาณ 11% ใช่ไหมคะ
ค่ะจากฐานประมาณ 1,280 จากฐาน 1,280 ถึงระดับประมาณสัก
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะค่ะ
1,330 จุดโดยประมาณนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ขอโทษ 1,430 ไม่ใช่ 1,300 1430 ขึ้นมาเร็วนี่ยังจำแต่1330อยู่เลย1430
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ่ะได้ค่ะก็ชนแนวต้านเมื่อเช้าก็ชนไปก็ย่อเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
1429ไม่สามารถข้ามไปได้เนาะ อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า SET Index เนี่ยตอนนี้พี่ก็ให้โทนอย่างเงี้ยค่ะว่าภาพใหญ่อะถ้ายังเรายังต่ำกว่า 1,500 ก็ยังเป็น sideway down นะคะเพียงแต่ว่า การที่เราหลุดกรอบไอ้ตัว 1,500 กับเราหลุดกรอบไอ้ตัว 1,330 1,430 แล้วก็หลุดกรอบ 1,300 1,400 1,300 ลงมาเรื่อยๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอประเด็นเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราฟื้นตัวช้านะคะดังนั้นทีนี้ถ้าสมมุติว่าการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยประเด็นการเมืองคลายตัวเราพ้น 1,400 ขึ้นมาได้แล้วก็ 1,430 ที่เราขึ้นมาแตะเนี่ยมันก็คือมาจากเรื่องของ วายุภักษ์ด้วยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วตลอดทั้งสัปดาห์เราเล่นแต่เรื่องวายุภักษ์อย่างเดียวเลยเฉพาะวายุภักษ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเล่นด้วยกรอบของการขยับขึ้นไปเกือบ70 จุดนะคะ เรื่องของครม.เนี่ยเราเล่นไปประมาณ70 จุดที่ได้ครม.ชุดใหม่นะแล้วก็วายุภักษ์อีก70 จุดรวม2อันเนี่ยคือ140 จุดดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดมันต้องมีปัจจัยเพิ่มอะค่ะ ปัจจัยที่ถูกเพิ่มเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของโทนดอกเบี้ยไหมที่จะมีโอกาสต่อการปรับตัวลดลงในโอกาสต่อไปหรือว่าโทนอื่นๆเช่นเรื่องของผลประกอบการหรืออย่างอื่นเนี่ยดังนั้นในลักษณะการที่ถ้าตลาดเบรกกรอบ 1,430 จุดขึ้นไปได้ตลาดจะเปิด upside นะคะไปที่ 1,450 แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือ 1,490 จุดทีนี้ไอ้ตัวของ 1,490 จุดเนี่ย กับ 1,500 อ่ะมันคือจุดเดียวกัน ที่เราหลุดลงมา ดังนั้นมันต้องมีปัจจัยเพิ่มนะคะถ้าไม่มีปัจจัยเพิ่มเราจะขยับยังไม่ได้แต่นี้ถ้าเราดูปัจจัยที่จะเพิ่มเนี่ยถ้าพี่ก๊อฟลองมองดูไปก็หนึ่งความคาดหวังเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตในการหมุนเศรษฐกิจไหม เรื่องของทางด้านกองทุนวายุภักษ์ที่จะมีการ launch การขายในรอบสัปดาห์หน้าแล้วก็หลังจากนั้นเดือนตุลาคมก็จะเริ่มมีการเขาเรียกว่ามีการลงทุนจริงนะคะ แล้วก็ตัวของ PEST Fund ในพวกนี้จะช่วยขยับได้เพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่า ให้เห็นภาพอย่างนี้ว่าที่ระดับดัชนีประมาณใกล้ๆ 1,420 จุดอะ ที่เราฟื้นตัวกลับขึ้นมาปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่แล้วอะค่ะ มันเป็นการปรับตัวขึ้นมายืนเป็นตัว square กับเมื่อปลายปีที่แล้วที่ดัชนีตลาดปิดตลาดอยู่ที่ 1,415 จุด นะคะ ทีนี้เราให้เห็นภาพอย่างนี้ว่าบางคนไม่ได้ไปดูภาพนี้มันก็เลยทำไมว่าพอตลาดมันขึ้นมา 150 จุดก็ไม่กล้าละไม่กล้าที่จะซื้อไม่กล้าที่จะขายไม่กล้าจะทำอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือว่าเม็ดเงินที่มันไหลออกจากตลาดหุ้นที่มันเป็นพวกหุ้นเทคทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเกาหลีใต้ไต้หวัน ฮ่องกงญี่ปุ่นเนี่ย ตัวที่ออกเยอะที่สุดน่าจะเป็นถึงเกาหลีใต้นะคะเพราะจากบวกเป็นติดลบนะแต่ว่าตัวของไต้หวันนี่ยังเป็นบวกที่ค่อนข้างสูงอยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องขออภัยวันที่เขาคันคอมากพอหายจากหวัดเริ่มไอ นะคะ แล้วก็ตัวของทางด้านญี่ปุ่นก็มามีประเด็นเรื่องของค่าเงินเข้าไปนะคะดังนั้นในลักษณะของตรงพวกนี้มันเริ่มมีเม็ดเงินไหลออกจากหุ้น
ค่ะ
tech แล้วก็เข้าสู่หุ้นที่เป็นทางด้านที่เป็น Old Economy อ่ะทีนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าในตลาดหุ้นกลุ่มทิปคือ Thailand Indo ฟิลิปปินส์นะคะปรากฏว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นบวกประมาณ 5-6% ละ year to date นะคะตัวอินโดก็บวกประมาณใกล้ๆกันอ่ะ 5% แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย ตอนแรกๆเราตอนที่เรายังไม่ค่อยดีมีประเด็นการเมืองเนี่ยเราติดลบไป 8% สูงสุดในตลาดภูมิภาคณปัจจุบันเนี่ยพอมีประเด็นการเมืองครม.ชัดเจนเราจาก ติดลบ8เนี่ยมาเหลือลบ4แล้วพอมีวายุภักษ์อ่ะจากติดลบ4มาเป็น square โดยการบวกขึ้นไปประมาณ 0.8% แล้วก็มาปิดตลาดปลายสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ด้วยการปิดตลาดที่ 1,410 20 จุดแต่ปีที่ปลายปีที่แล้วอยู่ที่ 1415 ดังนั้นพี่ก็ถือว่า square เท่ากับ0ความหมายคือว่าเม็ดเงินไหลเข้าตลาดภูมิภาคในกลุ่มทิปก็คือจะมีไทยแลนด์ด้วยแม้ว่าเราจะไม่เยอะเท่ากับฟิลิปปินส์อินโดนะคะ แต่ว่าความหมายก็คือว่าการที่ SET Index ยังยืนเหนือกรอบ 1,400 1,420 จุดได้เนี่ยความหมายคือตลาดยังคาดหวังเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นครม.ชุดใหม่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆแล้วก็แม้กระทั่งผลประกอบการของแบงก์แล้วก็รวมถึงเรื่องของวายุภักษ์ด้วยถ้าประเด็นเหล่านี้ยังคงสนับสนุนอยู่เนี่ยและตลาดยืนปิดเหนือ1430ได้เนี่ย upside ก็จะไปที่1450แล้วก็ upside ถัดไปจาก1450คือ1490ซึ่งไอ้1490นี่พี่ก็ มองว่ามันมีโอกาสนะแต่ให้น้ำหนักน้อยกว่าที่1450หน่อยก็ต้องไปอิงอยู่ว่ามันต้องมีปัจจัยที่ช่วยเรามากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะก็ประมาณนี้ตราบใดก็ตามถ้า SET Index สามารถขยับขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 จุดได้ อันนั้นน่ะคือเราปิด gap ของการที่เราถอยตัวลงมาแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นเล่นเป็น sideway ธรรมดาปกติไม่ได้เล่น sideway down เหมือนที่ผ่านมานะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก๊อฟกับเรื่องราวที่ ให้เรามองเห็นภาพกรอบวิ่งของเซ็ตแล้วก็โซน SET Index ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยโซนตอนนี้อยู่ตรงไหนได้นะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสิ่งที่พี่ก๊อฟอธิบายก็ทำให้หลายๆท่านเองเข้าใจง่ายๆเลยนะคะว่าเรื่องราวของการวิ่งขึ้นวิ่งลงของเซ็ตถ้ายืนในกรอบได้ก็จะ step ขึ้นไปอีกกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะ